มาเที่ยวเพชรบุรีเราต้องไม่พลาดลิ้มรสความอร่อยของขนมหวานเมืองเพชร สอบถามจากเพื่อนที่เป็นชาวเพชรเพื่อนแนะนำร้านลูกเจี๊ยบ เพราะว่ารสชาติหวานกำลังดี ไม่ได้หวานแหลมจนแสบคอ ขนมก็มีกลิ่นหอม รูปร่างหน้าตาสีสันก็สวยน่ารับประทาน และที่สำคัญราคาไม่แพง เราเปิด Google Map ขับตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆ ร้านอยู่ในตัวอำเภอเมืองมาไม่ยากเลยค่ะ มาถึงทางร้านมีห้องกระจกแสดงขั้นตอนการผลิตขนม ทำให้เรายิ่งรู้สึกมั่นใจในความสดสะอาด ขนมมีมากมายหลากหลายเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ทางร้านมีบริการจัดเซตของฝาก สามารถเลือกภาชนะได้ไม่ว่าจะเป็นกระเช้าของขวัญ ถุงแก้วติดโบ หรือภาชนะสานแบบไทยๆในราคามิตรภาพค่ะ นอกจากร้านขนมหวานแสนอร่อยแล้วยังมีลูกเจี๊ยบคาเฟ่ ร้านกาแฟที่มีเมนู signature สุดชิคไม่เหมือนใคร ทั้งชาบัวลอยนมสด ชาไทยขนมชั้น และขนมหม้อแกงกาแฟ ใครนั่งทานที่ร้านสามารถสั่งชุด Afternoon Tea Set มาเป็น prop ถ่ายรูปเก๋ๆได้ด้วยนะคะ โซนที่นั่งของร้านมีทั้งแบบ indoor และ outdoor ที่เป็นศาลากลางน้ำ รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่บรรยากาศร่มรื่น เราสั่งเมนู signature ไปทั้งหมด สี่ แก้วนะคะ ชาบัวลอยนมสดเราสั่งรสอัญชันกับรสกุหลาบไป แล้วก็สั่งขนมหม้อแกงกาแฟ และชาไทยขนมชั้น อร่อยทั้ง สี่ แก้วเลย ทั้งหมดราคาเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาท ปิดท้ายทริปเมืองขนมหวานด้วยไอศครีมจากร้านไอติมสเตชัน ร้านไอศครีมที่ตกแต่งร้านด้วยคอนเซปต์ Dessert in the Desert จำลองบรรยากาศเหมือนเรานั่งทานไอศครีมเย็นๆ อยู่ในรถจักรสีเงิน ที่วิ่งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ มีเมนูให้เลือกทานหลายเมนู หรือใครจะทานเป็นสกู๊ป ก็ราคาเพียงสกู๊ปละ ห้าสิบเก้า บาท เพิ่มท็อปปิ้งพวกเจลลี่หรือตัวการ์ตูนอีกแค่เพียงชนิดละ สิบ บาท มีท็อปปิ้งให้ฟรี สี่ ชนิดนะคะ คือช็อกโกแลตซอส ช็อกโกแลต rice rainbow rice และสตรอเบอรี่ซอสค่ะ ด้านหลังร้านมีสวนหย่อมและสนามเด็กเล่น ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ และให้เด็กๆวิ่งเล่นกันได้เพลิดเพลินเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาทางชะอำหัวหิน อย่าลืมแวะร้านลูกเจี๊ยบกับไอติมสเตชันนะคะ รับรองอร่อยค่ะ